สวัสดีค่ะเด็กๆ你们大家好สำหรับคาบนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของการแทนที่คำนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 52 นะ เดี๋ยวซูจะมาอธิบายก่อนว่าจะแทนที่คำในประโยคได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะบรรทัดแรกนะคะ เราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ที่เป็นล็อกของการแต่งประโยคแบบคำถามนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแปลก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ประธานนะคะหนีหนีก็คือเธอ เด็กๆจดตามได้เลยนะ ต่อมาทา ทา ทาก็คือเขา ตรงนี้ก็คือเขาผู้ชายนะคะ บรรทัดต่อมา ติงติง ติงติงก็คือเป็นชื่อตัวละครเนาะ ตั้งแต่หน้าปกแล้วนะคะ ต่อมาหมิงหมิง ก็คือหมิงหมิงนะคะ เป็นชื่อตัวละครเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ ฟางฟางเขียนชื่อนะคะ ชื่อตัวละคร เวลาเราแปลเนี่ย แล้วก็ทำความเข้าใจประโยคมันจะชัดเจน แล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ สุดท้ายนะเหมยเหมยนะคะ เหมยเหมยทีนี้นะคะ ประธานในช่องแรกนะคะ จบไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 คำ ต่อมา เตอะ เตอะ เตอะในที่นี้แปลว่าของนะคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย แถวที่ 3 นะคะ ป้าปะ ป้าปะ พ่อ มาม่ะ ตัวนี้คือมาม่ะก็คือแม่นะคะ จริงๆแล้วคำว่ามาตัวเดียวเนี่ยใช้สำหรับลูกเรียกแม่ก็ได้นะคะ มา มา หรือว่าใครที่เคยดูคลิปภาษาจีนนะคะ อาจจะเคยเห็นเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเวลาคนจีนเขาพูดกันเขาจะเรียกแม่สั้นๆว่ามาก็ได้นะคะ ต่อมาไหนนายไหนนายไหนนายก็คือคุณย่านะคะสองพยางค์สุดท้ายนะคะจ่ายมาจ่ายมาจ่ายแปลว่าอยู่ หรือว่าอยู่ที่ก็ได้นะ อยู่คำว่ามาก็คือไหมจ่ายมาก็คืออยู่ไหมนั่นเอง อยู่ไหม อยู่ไหม ทีนี้เรามาลองรวบรวมประโยคนะ สุจะใช้สีเขียวนะคะ ให้เห็นถึงความแตกต่าง你的爸爸在吗你的爸爸在吗เวลาเราแปลนะคะ พ่อของเธออยู่ไหมเวลาสมมุติว่ามีแขกมาหาที่บ้านนะคะ หรือว่ากำลังคุยโทรศัพท์อยู่อะไรแบบนี้นะคะ รับโทรศัพท์แทนคุณพ่อนะคะ你的爸爸在吗เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคนที่เป็นเจ้าของนะคะ จะอยู่ด้านหน้า จะเป็นตัวแรกเป็นบุคคลแรกอยู่ข้างหน้าเสมอ อย่างเช่น ถ้าหากว่าคำว่าพ่อนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสิ่งของนะคะ ตัวนี้สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นสิ่งของ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นคำว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ手机你的手机นะคะ ก็เป็นโทรศัพท์ของเธอ เห็นไหมคะว่าเจ้าของจะอยู่ด้านหน้านะคะ เพียงแต่ว่าในประโยคนี้เนี่ยจะมีบุคคล 2 บุคคลใน 1 ประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆนะคะว่าใครเป็นอะไรของใครนะคะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 2他的妈妈在吗他的妈妈在吗ตรงนี้เราซื้อขออ่านเป็นมาม่าตามพินอินนะคะ แปลว่าแม่เหมือนกันนะ他的妈妈在吗แม่ของเขาอยู่ไหม ต่อมานะคะ ขอ สีน้ำเงินนะคะ เปลี่ยนประธานนะคะ เปลี่ยนเจ้าของเป็นชื่อคนไปเลย ติงติง的奶奶在吗ติงติง的奶奶在吗ก็คือคุณย่าของติงติงอยู่ไหมนะคะ ตรงนี้เราสามารถสลับแทนที่เป็นคำอื่นๆได้นะคะ อาจจะเป็นหมิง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 的爸爸在吗แบบนี้ก็ได้นะคะ พ่อของหมิงหมิงอยู่ไหมนะคะ หรือฟางฟาง的妈妈在吗คุณแม่ของฟางฟางอยู่ไหม อยู่ที่เราจะแทนที่คำศัพท์ต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าใช้ได้แค่ 3 คำนี้นะคะ เวลาแต่งประโยคเราสามารถใช้คำอื่นได้นะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันเหมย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 的爸爸在吗คุณพ่อของเหมยเหมยอยู่ไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูการตอบนะคะ ซึ่งบทนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับห้องต่างๆภายในบ้านนะ เรามาลองดูกัน เวลาตอบฝั่งขวานะคะจะขอเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากแปล เดี๋ยวจะแปลทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ประธานวอเปลี่ยนเป็นวอแล้วนะคะ ฉัน ทา เขา ติงติงเป็นชื่อนะคะ ชื่อคนเหมือนทางซ้ายเลย สังเกตดูนะคะ หมิงหมิงนะคะ แล้วก็คนต่อมาฟังฟาง สุดท้ายเหมยเหมย เหมยเหมย เป็นการตอบคำถามเนาะ ทีนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเตะก็แปลว่าของนะคะเหมือนเดิม ป้าปะ คุณพ่อนะคะเหมือนทางซ้ายเลยมาม่ะคุณแม่ไหนนายคุณย่านะใจ ใจตัวนี้แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าอยู่ที่ก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาเราแปลเนี่ย ประโยคมันจะได้ดูไม่เก้ๆกังๆนะคะจะได้ดูสมบูรณ์ดูนุ่มดู น่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะได้ไม่ดูห้วนเกินไปนะเราจะใช้คำว่าอยู่ที่ก็ได้ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะคะในส่วนของห้องต่างๆภายในบ้าน บรรทัดแรกนะคะซูฝางซูฝางก็คือ ห้องหนังสือ นะคะเด็กๆเขียนคำแปลลงไปนะจะได้ สะดวกเวลาแปล ต่อมาฮวาเหวียนฮวาเหวียน สวนดอกไม้ เขียนตามหนังสือไปเลยก็ได้นะ ต่อมาฉูฝางฉูฝางก็คือห้องครัว 客厅客厅ห้องรับแขก 卧室卧室ก็คือห้องนอน หรือใครจำคำไหนได้เขียนได้เลยนะ สุดท้าย佛堂佛堂ก็คือห้องพระ ห้องพระนะคะทีนี้เรามาแทนที่คำต่างๆให้เป็นประโยคนะสุจะยกตัวอย่างขอเป็น สีฟ้าอันนี้แล้วกันเนาะ我的爸爸在书房我的爸爸在书房ก็คือ พ่อของฉัน อยู่ที่ห้องหนังสือ นะคะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะอันนี้น่าจะไม่ยากเนาะมีการสลับไวยากรณ์อยู่แค่3แถวแรกข้างหน้านะ หรือ他的妈妈在花园แม่ของเขา อยู่ที่สวนดอกไม้ นะคะหรือซื้อเปลี่ยนตัวละครเป็นฟังฟางบ้าง ฟังฟางเตอะ 奶奶在客厅คุณย่า ของฟังฟางอยู่ที่ห้องรับแขก อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ美美的奶奶在佛堂美美的奶奶在佛堂ก็คือคุณย่าของเหมยเหมยเนี่ยอยู่ที่ห้องพระนะคะ เวลาถามนะคะ ฝั่ง A ถามอะไร ฝั่ง B ตอบสิ่งนั้นนะคะ เวลาแต่งประโยคนะ ทีนี้นะคะจั่วเย่การบ้านนะเราอยากให้เด็กลองใช้ประโยคคำศัพท์ต่างๆ แทนที่คำนะคะ ไม่เยอะนะคะ เรามาดูกัน ข้อที่ 1 อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ให้เราแต่งประโยคลงไปในสมุดคัดจีน 2 ข้อนะคะ แค่คนละ 2 ข้อเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยทำในปีที่ผ่านๆมา หรือว่าคราวที่ผ่านมา ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 A 你的爸爸在吗你的爸爸แปลว่าพ่อของเธอนะคะ เดี๋ยวซูโยงให้ตัวนี้เผื่อใครลืมนะ แล้วก็ตัวนี้พ่อของ แล้วก็เธอ ตรงนี้จะมีการสลับไวยากรณ์อยู่นะ อย่าลืมนะ อย่าแปลผิดนะ你的爸爸พ่อของเธอนะคะ จะมีเจ้าของจะอยู่ข้างหน้านะคะ เธอก็คือเธอนั่นเอง พ่อของเธอตรงนี้ที่เราทำสีไว้ให้เพื่อที่เราจะได้ดูง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนาะ你的爸爸在吗ตรงนี้ตามตัวเลย在吗ก็คืออยู่ไหม พ่อของเธออยู่ไหม พ่อของเธออยู่ไหม B ตอบว่า我的爸爸在客厅我的爸爸在客厅ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ พ่อของฉันนะ ตัวนี้พ่อของ แล้วก็ฉัน我的爸爸在客厅พ่อของฉันอยู่ที่ห้องรับแขก ตรงนี้เวลาแปลถ้าเราเขียนว่าพ่อของฉันอยู่ห้องรับแขกก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าเราแปลตรงตัวเนาะ แต่เราจะบอกแล้วว่าเราสามารถเพิ่มคำที่ทำให้รู้สึกว่าประโยคมันดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ดูสมบูรณ์ ดูไม่ห้วนๆเนาะ เราสามารถเพิ่มคำลงไปได้ โดยที่ความหมายมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยเพิ่มคำว่าที่เข้าไปให้ก็เป็นพ่อของฉันอยู่ที่ห้องรับแขกแบบนี้นะ ข้อที่ 2 ก็เหมือนเดิมให้เด็กๆแต่งประโยคเองนะ แบบนี้ใครจะทำเหมือนตัวอย่างเหมือนหน้าที่ 52 ก็ได้นะคะ จับคู่คำศัพท์เหล่านี้เป็น A และ B ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนประธาน ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเหล่าซือก็ได้ อาจจะใส่เป็นชื่อของคุณปู่คุณย่าหรือชื่อดาราชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็เวลาตอบก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องตามโครงสร้างตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราอาจจะอยากแต่งคำว่าคุณปู่ก็ได้ ซึ่งในตัวอย่างตรงนี้นะ 52 ไม่มีคำว่าคุณปู่เนาะ ไม่มีคำว่าพี่ชาย ไม่มีคำว่าพี่สาว เด็กๆสามารถหาคำมาเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแต่งประโยคแล้วเนี่ย พอแต่งประโยคแบบนี้เนาะ เดี๋ยว老师จะหาคาบหาชั่วโมงให้เราได้ฝึกอ่านนะคะ ประโยคที่เราแต่งนี่แหละ ถ้ามีเวลาเยอะก็อาจจะให้อ่านทั้งสองประโยคนะ แต่ถ้าไม่ทันหรือยังไงอย่างน้อยเราก็ได้ออกเสียงคนละ 1 ประโยคก็ยังดีนะคะ ข้อดีของแบบนี้ก็คือว่าเด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้เนาะ ทำการบ้านย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้เห็นภาพชัด เพราะว่าถ้าดู YouTube เนี่ยจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้วันนี้老师มาทำเป็นคลิปวิดีโอ YouTube ให้นะคะ เด็กๆยังไม่ต้องส่งนะคะ ใน School Bright นะ ทำเสร็จแล้วแล้วก็ฝึกอ่านดูก่อนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถทักมาถามส่วนตัวได้ หรือว่าจะเปิดคลิปตัวนี้ดูย้อนหลังก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวคาบต่อไปวันศุกร์นะคะ เรามาเจอกันเนาะ 今天就到这里 วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะ ยังไม่ต้องส่งใน School Bright นะคะ 你们再见 บ๊ายบาย。